10 ข่าวเด่นแมเนเจอร์อังคารที่ 6 มกราคม พบกับกลเม็ดของสาวนักออมที่เก็บเงินได้เป็นแสนเพียงแค่ไม่กี่เดือน และไปฟังคำเตือนของนักวิชาการกับกรณีการซื้อของเล่นให้กับลูก ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ 10 ข่าวเด็ดแมเนเจอร์เป็นประจำเช่นเคยครับ
ครับผม
วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะฮะหลายท่านที่ทำงานก็เริ่มที่จะนึกถึงวันศุกร์แห่งชาติ
ฮะ เดี๋ยวเร็วไปไหมนี่เพิ่งบางคนแค่2 วันเองนะ
ครับ
นะก็ขอให้ตั้งใจทำงานกันนะครับอย่าเพิ่งคิดถึงวันหยุดเลย
ครับ
<laughs> ครับผมไปกันที่ข่าวดีกว่าครับเริ่มกันที่ข่าวอันดับที่10ครับเป็นเรื่องจากประเทศจีนครับ
ฮะ
เมื่อเรื่องนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ชอบเปิดพิสดารครับ
ครับ
เมื่อศาลของเขตปกครองพิเศษก้วงสีจ้วงครับพิพากษาให้จำคุกหนุ่มนักธุรกิจแซ่ฉีครับ
ครับ ครับ
จำคุกเนี่ย13 ปีเลยนะ
ฮะ
ฐานจัดซื้อแล้วก็รับประทานเสือ
อ๋อ
ซึ่งเป็นสัตว์ป่าหายากครับ
ครับ
พวกเขาเนี่ยทำไงรู้ไหม
ทำไงฮะ
จัดทริปครับ
โอ้
ไปซื้อเสือตัวเป็นๆเลย
โอ้โห
แล้วก็ไปให้พ่อค้านะครับโชว์ช็อตไฟฟ้าฆ่าครับก่อนที่จะเอาเนื้อเนี่ยมากิน
ฮะ
โอ้โห โหดร้ายเหมือนกันนะ
ครับผม
ข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด 7,000 คนครับ
อันดับที่ 9 ไปดูความเคลื่อนไหวของเจ้าพ่อซอฟต์แวร์อย่างเช่น Microsoft นะฮะ
ทำไมครับ
ก็ก่อนหน้านี้ได้ไปซื้อกิจการโนเกียมา ล่าสุดเปิดตัวสมาร์ทโฟนราคาสุดประหยัดที่มีชื่อว่าโนเกีย 215 นะครับ คุณสมบัติก็หน้าจอ 2.4 นิ้ว
อ่าฮะ
กล้อง VGA แล้วก็ฟังวิทยุได้นะครับ แถมยังเชื่อมเครือข่ายสังคมออนไลน์สุดฮิต ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่
ผมว่านะถ้าออกมาอย่างนี้ก็น่าจะสู้กับฮีโร่หรือเปล่า <laughs> นะครับก็น่าจะประมาณสักพันนิดๆนะ
928 บาท
ฮะเหรอฮะ
ไม่ถึงพันนะฮะ
โอ้โห ชาวโนเกียเนี่ยก็ต้องจดใจรอว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่นะ
ครับผมข่าวนี้มีคนอ่าน
ครับ
7,000 คนครับ
อันดับที่8ครับเป็นเรื่องราวจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับเมื่อตำรวจนะครับได้ไปรวบหนุ่มอำเภอปะคำวัย
ครับ
22 ปีครับฆาตกรฆ่าเชือดคอเปลือยสาวเจ้าของมินิมาร์ทครับ
ครับ
ซึ่งเขาพบว่าเนี่ยคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กเลย
โอ้ ครับ
นะเจ้าตัวเนี่ยสารภาพว่าแค่ขโมยครับไม่ได้คิดข่มขืนแต่ทำไมเปลือยก็ไม่รู้นะ
นั่นแหละสิฮะ
ด้านญาติผู้ต้องหานะครับก็ตะโกนสาปแช่งในระหว่างที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยครับ
ครับผม
ข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด 9,000 คนครับ
อันดับที่ 7 ยังตามติดกันต่อกับคดียักยอกเงินสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ
พระจอมเกล้า ครับ
ล่าสุดบุกที่ตั้งบริษัทของผู้ต้องหาคนสำคัญ
โอ้
คุณกิติศักดิ์ มัทธุจัดนะครับ พบว่าใช้บ้านหรูเปิดบริษัทร่วมหุ้นกับดาราสาวพิงกี้นะครับ
ครับผม
ทั้งที่ปี 2556 มีรายได้เพียงแค่ 471 บาทเท่านั้น
โอ้โหนะ
ครับผมข่าวนี้มีคนอ่าน 10,000 คนครับ
อันดับที่ 6 ครับไปพบกับบทสัมภาษณ์ของสาววัย 24 ปีครับคนนี้เขาชื่อว่าน้องตั๊กสุนทรีแห้วเพชรครับสุดขยันมากเลยออมเงินไม่กี่เดือนนะครับเก็บได้เป็นแสนเลย
ครับ ครับ โอ้โห
เขาบอกว่าเขาทำทุกอย่างนะตั้งแต่ขายอาหารสัตว์ยันถ่ายแบบเพราะว่าเธอหน้าตาค่อนข้างที่จะดีครับแล้วก็หุ่นดีด้วย
โอ้ ครับผม ฮะ
บอกว่าเนี่ยที่ทำอย่างนี้เพราะว่าโดนแฟนท้าครับท้าว่าเนี่ยทำอาชีพเล็กๆน้อยๆไม่มีเงินเก็บหรอกเขาก็เลยนี่เลยลงทุนออมครับให้ดูเลยซึ่งเขาก็เผยเคล็ดลับด้วยนะครับว่าใช้เงินเพียงแค่
ครับ ครับ
10% ของรายได้ทั้งหมดด้วยครับ
ครับก็อย่ามีเงินน้อยนะครับ
ข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด 17,000 คนครับ
มาเรื่องต่อไปนะครับไปดูความเคลื่อนไหวด้านบันเทิงกันบ้าง
อ่ะฮะ
วันนี้นะฮะผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการของช่อง 3 คุณสมรักษ์ณรงค์วิชัยก็ออกมาปฏิเสธข่าวที่ละครหลายเรื่องในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็คือแป๊กนะฮะ
ครับ อืม อ่ะฮะ
โดยยืนยันว่าโฆษณายังแน่น
อ๋อ
พร้อมจัดเต็มผู้จัดหน้าใหม่ทั้งบอยโกสิยพงษ์นะฮะ
ฮะ เหรอฮะคุณบอยเนี่ยนะอืม
ครับผม แล้วก็รุ่นเก่าอย่างฉลองภักดีวิจิตรก็มา
โอ้โหงานนี้สงสัยอังกอร์แน่ๆเลยนะครับ
นั่นน่ะสิฮะข่าวนี้มีคนอ่าน
ครับ
25,000 คนครับ
อันดับที่ 4 ไปกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นเรื่องราวอุทาหรณ์สำหรับคนที่เจ้าชู้นะครับเพราะว่าเกิดเหตุสาวใหญ่วัย
ครับ ฮะ
48 ปีครับ
ครับ
แค้นผัวจอมเจ้าชู้ครับพาเมียน้อยคนที่ 5 นะครับซึ่ง
อู้
กำลังท้อง 3 เดือนเนี่ยเข้ามาในบ้านครับเพื่อจะขออยู่ร่วมชายคาครับเจ้าตัวก็ไม่ยอมครับก็เลยมีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยครับ
ครับ ครับ ครับผม
จึงเกิดบันดาลโทสะคว้ามีดฟันหน้าสามียับเลยครับ
ครับ
เจ้าตัวเนี่ยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคุณสามีนะครับ
ฮะ ครับ
ข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด 35,000 คนครับ
อันดับที่ 3 ไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ครับ
ครูสาววัย 25 ปีก็ได้ขึ้นโรงพักแจ้งความแล้วก็พร้อมกับร้องเรียนกับผู้ว่าราชการจังหวัด
อือฮึ ทำไมครับ
ให้เอาผิดแฟนเก่าซึ่งเป็นครูหนุ่มวัย 30 ปี
เออ
ที่เลิกกันหลังรู้ว่าฝ่ายชายเนี่ยซุกลูกซุกเมีย
อ้าวเขาไปทำอะไรเหรอ
แล้วก็ปลอมชื่อโพสต์ภาพตนเปลือยเวลามีเพศสัมพันธ์บน Facebook อีกด้วย
โอ้โหนะ
โอ้ยประจานกันเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม
โดยฝ่ายหญิงยืนยันว่าจะเอาเรื่องจนถึงที่สุดข่าวนี้มีคนอ่าน
ครับ
37,000 คนครับและต่อกันที่อันดับที่ 2 ไปดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมือง
การเมืองเหรอฮะ
ครับผมวันนี้รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์คุณมัลลิกามหาสุขหรือมัลลิกาบุญมีตระกูลนะฮะ
อ่า
ก็ได้ยืนยันถึงกรณีที่มี คลิปปล่อยออกมาเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการร่วมเพศนะฮะโดยยืนยันว่าไม่ใช่ตนแน่นอน
อ่า อ๋อ
พร้อมกับเชื่อว่าเป็นฝีมือของฝ่ายตรงข้าม
ครับ
และยังสาปแช่งคนที่ทำด้วยนะครับ
อืม
ด้านทางพรรคประชาธิปัตย์ก็เตรียมฟ้องอดีตนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 10 ซึ่งเป็นมือปล่อยข่าวผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ครับผม
เขาอ้างว่านะเออครับ
ข่าวนี้มีคนอ่าน 43,000 คนครับ
และมากันที่อันดับที่ 1 ครับ เป็นเรื่องราวจากประเทศจีนครับแต่ว่าข่าวนี้นี่เราอาจจะต้องอุดจมูกกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าอาจจะส่งกลิ่นไปถึงท่านผู้ชมได้ครับเมื่อสื่อออนไลน์นะครับเขาเผยภาพ
ครับ อืมฮะ ครับผม ครับ
ของเหตุการณ์หนึ่งครับ
อ่า
ซึ่งเกิดที่จีนครับ เป็นเรื่องของสิ่งปฏิกูลในรถดูดซ่วมครับเกิดระเบิดพุ่งขึ้นมาครับจากแท้งขณะที่กำลังดูดซ่วมในบ้านหลังหนึ่งครับ
หืม โอ้โห อ่า โอ้โห
กลางย่านการค้าในเขตปกครองตนเองก้วงสีจ้วงอีกแล้วครับ
โอ้โห โอ้โหฮะ
เป็นเหตุให้น้ำพุอุจจาระนะครับเลอะเปรอะเปื้อนเต็มไปหมดพื้นที่เลยครับโอ้คุณกินกันหิวข้าวเลยหรือเปล่าครับ
อือหือครับ นะ ไม่เกี่ยวฮะแต่น่าเสียดายแต่ก็ยังดีนะฮะที่ทีวีบ้านเราไม่มีกลิ่น
ไม่เกี่ยว ครับผมไม่งั้นนี่โอ้โหนะตลบอบอวนแน่นอนครับข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด
อืม นั่นน่ะสิฮะ
44,000 คนครับ
ครับ มาถึงช่วงข่าวไม่เด็ดแต่โดนครับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
ใกล้ถึงวันเด็กแห่งชาตินะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับก็มีคำเตือนสำหรับพ่อแม่นะที่จะซื้อของขวัญให้กับลูกซึ่งเป็นของเล่นนะฮะอาจจะเป็นเด็กเล็กอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ อืม อ่า ครับผม
คำแนะนำดีๆนะครับจากดร.สุภาพรเทพยสุวรรณครับพูดถึงของเล่นที่ไม่ควรซื้อนะครับก็ได้แก่ของเล่นที่มีขนาดเล็กที่เป็นอันตรายต่อการติดคอครับของเล่นที่มีเสียงดังเกินไปและก็เป็นอันตรายต่อการได้ยินด้วยครับและก็ของเล่นที่เป็นแม่เหล็กครับหรือว่าพวกที่มีสีที่เป็นสารเคมีที่เป็นพิษครับซึ่งเมื่อเด็กเนี่ยเผลอกลืนเข้าไปแล้วเป็นอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตเลยครับตรงนี้พ่อแม่ก็ต้องระวังด้วยนะฮะ
ครับ อืม อ่า อืม อ่า อืม อืมครับ อ่าครับผม
ข่าวต่อไปดีกว่าครับไปกันที่ประเทศญี่ปุ่นครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารการกิน
ครับ อืม
เมื่อร้านแมคโดนัลล์นะครับ
อ่า
งานเข้าครับอ๋อใช่พอดีมันมีลูกค้าครับเขาไปพบเศษพลาสติกอยู่ในนักเก็ตไก่ครับ
โอ้ โอ้โห
ซึ่งจำหน่ายที่สาขาแห่งหนึ่งในเมือง มิซาวะครับ
ครับ
ซึ่งนำเข้าจากไทยอันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่านำเข้าจากไทยด้วย
อืมครับ
ทำให้ต้องระงับการขายนักเก็ตทั้งประเทศเลยครับเพื่อสืบสวนว่ามันหลุดมาได้ยังไง
ครับ อืมฮะ
ทั้งนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางญี่ปุ่นเคยสั่งซื้อนักเก็ตจากจีน
ครับ
แต่ตอนหลังก็มายกเลิกครับเพราะว่ามีการใช้เนื้อหมดอายุผสมกับเนื้อสดอย่างที่เป็นข่าวไปจำได้ใช่ไหม
โอ้ครับดักข่าวดักจำได้ฮะ
แล้วก็หันมาซื้อจากไทยแทนก็ยังเจอปัญหาอีกนะครับ
อืมครับผม
ครับ
มาปิดท้ายพาไปเที่ยวกันที่จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้าง
อืม
พาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายภาพแห่งใหม่ล่าสุดนะครับ
ครับ
ชื่อว่าทุ่งดอกกระดุมเงินที่หนองย่ามานะครับ
เฮ้ย อ๋อเหรอฮะ
บ้านโนนเค็งอำเภอวารินชำราบซึ่งปกตินะครับเป็นที่ซ้อมยิงปืนใหญ่ของทหารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี
ซ้อมยิงปืนใหญ่เนี่ยนะ
ครับผมแต่ว่าในช่วงฤดูหนาวในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมเนี่ยจะมีดอกกระดุมเงินนับล้านดอกบานสะพรั่งบนพื้นที่นับ10ไร่
โอ้เหรอ
ครับนักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมไปถ่ายภาพรวมทั้งเซลฟี่ลงโซเชียลแล้วก็ถ่ายพรีเวดดิ้งอีกด้วยนะฮะ
ก็น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่กำลังหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ไปเที่ยวกันได้ครับ
ครับ ครับ ครับและนี่ก็คือ10ข่าวเด็ดแมเนเจอร์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ www.manager.co.th นะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณดรงค์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
อย่าลืมนะครับ คลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน astv ผู้จัดการออนไลน์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ